สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพยายามพูดภาษาไทยครับ ภาษาไทยไม่ค่อยเก่งครับ ผมกระดำเป็นเพื่อน ชื่อนะครับ ผมตั้งชื่อให้เพราะว่าสีดำก็คือชื่อดำ ผมกระดำรู้จักประมาณ4 ปีที่แล้ว เล็กๆ ผมว่ายน้ำที่ทะเล ดำก็ว่ายน้ำที่ทะเลอยู่ และผมจะค่อยๆเข้าไปหาเขา แล้วเขาก็หนี แล้วเข้าไปอีก แล้วเขาก็หนีอีก หลังจากนั้นผมเจอกระทำที่ทะเลทุกวันนะครับ เลยประมาณ 2-3 อาทิตย์เสร็จ วันหนึ่ง ดำก็เข้ามาหาผม มันค่อยๆมองหน้าผม แล้วก็ดูมา ดูมา แล้วก็นั่งข้างๆผม แล้วก็ผมก็นั่ง แล้วก็คุยกับดำ จะไม่ได้ว่าคุยอะไรบ้าง และตอนนั้นผมก็ตั้งชื่อให้เขาเป็นดำ หลังจากนั้นตอนนี้เป็นประมาณ4 ปีแล้ว 4 ปีผมก็เจอกับดำทุกวันนะครับ ไอ้ดำเนี่ยไม่มีเจ้าของ นั่นคือเรียกว่าหมาอยู่ที่หาด ดำไม่มีเจ้าของเพราะฉะนั้น ถ้าอยากนอนก็นอน อยากว่ายน้ำก็ว่ายน้ำ อยากไปเที่ยวก็เที่ยว หมาอยู่นะฮะเนี่ยชีวิตเป็นอิสระเลยครับ เรื่องอาหารนะครับ เรื่องอาหารที่เกาะเต่านะครับ คนชอบหมาเยอะ เยอะ แล้วทุกคนให้อาหารกับหมา แต่หลังจากโควิด ที่เกาะเต่าก็ปิดโรงแรมปิดร้านอาหารเนี่ยหมาก็ไม่มีที่กินข้าว แต่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ให้อาหารหมาอยู่ที่นาหาดสักประมาณ 4-5 ตัว เพราะว่า ถ้าผมหิวข้าว หมาก็หิวข้าว ถูกไหมครับ ผมก็ไม่ใช่เป็นคนรวยนะครับ แต่ ต้องช่วยกัน ต้องช่วยกัน เรื่องนี้เป็นเพื่อนคนไทยก็สอนผม ต้องช่วยกัน ชีวิตผม อยู่กับหมา ดำ คือ เป็นเพื่อนผม ต้อง ช่วยกัน ผมรักหมา ขอบคุณครับ น้ำตาล